GAC AION UT รถที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ โหดแบบสุดๆ โหดขนาดไหนวันนี้ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถเก๋งที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ GAC AION UT นะครับถามว่าทำไมถึงบอกว่าร้อนแรงสุดๆนะฮะเพราะณปัจจุบันเนี่ยมียอดจองแบบถล่มทลายเลยนะครับ แล้วตอนนี้ GAC AION UT เนี่ยเริ่มจะมีส่งมอบในประเทศไทยเราแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะ วันนี้นะฮะผมจะพามาดูแล้วกัน ว่าทำไมถึงน่าซื้อได้แบบสุดๆ ขนาดนี้ และทำไมถึงฮอตได้ขนาดนี้นะฮะพามาเริ่มต้นดูจากประเด็นแรกนะฮะ GAC AION UT เนี่ยราคาต้องบอกว่าเร้าใจแบบสุดๆ เพื่อนสมาชิกครับ เพราะว่าเขาเปิดตัวราคามานะฮะราคาณปัจจุบันนะ หลังจากที่รับของแจกของแถมส่วนลดต่างๆ แล้วนะฮะราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาต้องบอกว่าถือว่าดูดีแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ราคาแบบโหดสุดๆเลยนะครับ และตัวที่อยู่ข้างผมตรงนี้ นี่คือตัวท็อปสูงสุดนะครับ ราคาถือว่าแจ่มนะฮะ สเปคถือว่าโหดสุดๆ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านนะฮะมาไล่เรียงให้ฟังนะฮะว่าตัวสเปคต่างๆเนี่ยคุ้มค่าแบบสุดๆ คือตัวไหนบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นนะฮะฝากเพื่อนสมาชิกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะ สามารถ contact มาได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับของ GAC Eaksaha Korat นะฮะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะครับ มีโปรโมชั่นของแจกของแถมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะและทีนี้มาดูตรงนี้ต่อแล้วกันนะครับ เรื่องของราคานี่คือจุดแรกที่น่าสนใจนะครับ ส่วนเรื่องที่ สอง สเปคก็ไม่ธรรมดาเพื่อนสมาชิกครับ สเปคถือว่าโหดแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นของ GAC AION UT นะครับ GAC AION UT เนี่ยราคาตัวเริ่มต้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยใช้มอเตอร์กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแรงม้าเนี่ยโหดแบบสุดๆเลยนะครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ นี่คือตัวเริ่มต้นนะครับเพื่อนสมาชิกครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดนะครับ ตัวท็อปสูงสุดเนี่ยแรงม้าให้เกิน สองร้อย แรงม้าเลยนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดมากถึง สองร้อยสี่ แรงม้า เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะฮะ รถเก๋งเล็กขนาดนี้นะฮะ แต่จริงๆไซส์ไม่เล็กนะครับ แรงม้ายัดมา สองร้อยสี่ แรงม้า แรงทะลุโลกเลยว่าอย่างนั้นนะครับทางด้านของ GAC AION UT เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดนะครับ ให้แรงม้ามาอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะ แรงบิดมากถึง สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะฮะ แรงม้าพละกำลังขนาดนี้โหดสุดๆแน่นอนนะครับ ระยะการเร่งนะครับ อัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า วินาทีนะครับ แล้วก็top speed สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดนะครับ GAC AION UT Premium เนี่ย ตัวนี้แรงนรกเลยนะฮะ แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสาม วินาทีเพื่อนสมาชิกครับ โอ้โห เหยียบอย่างกับบินนะฮะ ศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดสาม วินาทีเท่านั้นนะครับ แล้ว top speed สูงสุดนะฮะของตัวท็อปสูงสุดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโหดแบบสุดๆเลยนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือประเด็นที่สองนะฮะ แรงม้านี่ให้มาชนิดว่าเหลือกินเหลือใช้สุดๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่สามนะฮะ GAC AION UT ตัวนี้นะครับ ระยะแบตของ GAC AION UT เนี่ยให้มาก็ต้องบอกว่าโหดสุดๆเหมือนกันนะครับเอามาดูตัวเริ่มต้นนะครับของแบตเตอรี่เนี่ย GAC AION UT นะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นให้มาที่ ห้าสิบจุดสองเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ และส่วนตัวท็อปสูงสุดให้แบตมาเยอะมากเลยนะครับ หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเพื่อนสมาชิกครับ กลุ่มรถเก๋งเล็กนะครับ แต่ว่าไม่เล็กนะครับโหนี่ต้องบอกว่าให้แบตมาเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ วิ่งได้สุดๆเลยนะครับ นี่คือรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่สี่ ที่กันเรสซิ่งพูดเอาไว้นะครับ ประเด็นที่สี่ ก็คือรถ GAC AION UT นี่คือรถที่อยู่ในหมวดหมู่ของรถเก๋งเล็กนะครับ ก็คือทางด้านของประเทศไทยเรานะครับ รถเก๋งเล็กก็หมายความว่าเป็นรถ Eco Car รถ B segment เอามารวมกันแทบหมดนะฮะ มีบางรุ่นนะครับ เอา C segment มารวมด้วยต่างหาก GAC AION UT เนี่ยถือว่าเป็นรถเก๋งเล็กก็จริงแต่ขนาดไม่เล็กเพื่อนสมาชิกครับ ถ้าเปรียบเทียบกันในตลาดนะครับ ในตลาดประเทศไทยเราเนี่ย GAC AION UT เนี่ยถือว่ามีขนาดใหญ่อันดับต้นๆเลยนะครับเนี่ยยืนเปรียบเทียบกับกันเรสซิ่งนะครับ ตอนนี้กันเรสซิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ราวๆสัก เก้าสิบ กิโลนะครับ แต่พอยืนเปรียบเทียบกับ GAC AION UT เนี่ยถือว่าขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปไปนั่งให้ดูข้างในแล้วกันนะฮะว่าตัวขนาดของรถจริงๆเนี่ยไม่ใช่รถคันเล็ก ถือว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่แบบมากๆเลยนะครับ นี่คือประเด็นที่สี่ เป็นกลุ่มรถเก๋งเล็ก ราคาไม่แพงก็จริง แต่ได้รถขนาดใหญ่ๆ และเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะด้วย ถือว่าแจ่มเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูประเด็นถัดมานะครับ ไปดูด้านในกันว่าแจ่มขนาดไหนนะฮะแล้วมาดูด้านในนะฮะของ GAC AION UT นะครับ ซึ่งกันเรสซิ่งบอกเลยนะครับ นี่คือจุดเด่นแบบสุดๆเลยของ UT ตัวนี้นะฮะ ถือว่าเป็นรถเก๋งเล็กที่ขนาดไม่เล็ก หมายความว่าอะไรเนี่ยฮะเพื่อนสมาชิกดู ผมอยู่ในรถ GAC AION UT นะครับ ตัวผมใหญ่มากนะ หนัก เก้าสิบ โลนะครับ แต่พอมานั่งตรงนี้รู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับ โอ้โห ตัวท็อปสูงสุดนี่มีนะฮะ panoramic roof ไปด้วยนะครับ ปรับแบบไฟฟ้าให้นั่งสบายแน่นอนนะครับ เห็นทรงเห็นแสงนะครับ นั่งไม่อึดอัดแน่นอน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งของผู้ขับนะฮะ ผู้ขับตรงนี้นะ ของที่ผมนั่งเนี่ย นี่ปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทางเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเบาะตัวนี้นะ ปรับได้อยู่ สี่ ทิศทางนะครับโอ้โหนี่ให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะแล้วก็มีระบบนะฮะระบายอากาศให้ด้วยนะครับคือถ้าเรานั่งขับไปนะฮะนานๆเนี่ยอย่างผมนะฮะนั่งขับไปเนี่ยโหเหงื่อเต็มหลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวระบายอากาศให้ที่เบาะนั่งให้นี่ก็จะเย็นขึ้นนะครับอ่าแล้วก็มีตัว wireless charge ให้ด้วยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเรานะฮะมีโทรศัพท์ที่ใช้ wireless charge ได้ก็แค่วางไว้ตรงนี้นะครับก็ขับไปด้วยชาร์จไปด้วยได้นะครับส่วนปุ่มกดต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าออกแบบมานะฮะสามารถจะกดตรงนี้ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูนะครับเพราะว่าออปชันต่างๆของ GAC AION UT เนี่ยมีเยอะแบบมากๆนะฮะเยอะแบบโอ้โหแต่ว่ามันสามารถจะปรับได้ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะหน้าจอนะฮะเพื่อนสมาชิกสามารถจะกดเข้าไปดูนะครับอ่าแล้วก็ตัวปรับกระจกมองหลังนะฮะไอตัวนี้เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าปกติรถราคาขนาดนี้ให้ตัวนี้มาเนี่ยโอ้โหยังกับตัวท็อปรถคันเกือบล้านนะฮะถือว่าแจ่มเลยนะครับอ่าสำหรับนี้ก็เป็น GAC AION UT นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับสนใจสามารถติดต่อมาได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับของ GAC AION Eaksaha Korat นะครับสามารถ contact เข้ามาได้มีของแจกของแถมโปรโมชั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ